ถ้ำเชลยศึกสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ ที่ทหารญี่ปุ่นเกณฑ์ทหารเชลยศึกมาไว้ที่นี่ ในระหว่างสร้างทางรถไฟสายมรณะนะเจ้าค่ะนะคะ เราพาไปดูห้องโถงข้างในมาแล้วนะจ๊ะ มาแล้วนะคะ รอบหนึ่ง เราก็จะพามาดูส่วนของรอบนอกบริเวณข้างนอกนี้นะจ๊ะนี่ค่ะ